ของทั้งคู่นะครับ ขอเชิญร่วมงานประจำปีวัดคลองเคียนนะครับหลวงพ่อศิลาอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีระหว่างวันที่2ถึง3มกราคมมีทั้งมวยแข่งขันคอนเสิร์ตครับคุณวิชัยคุณศรีนวลปั้นงามฝากประชาสัมพันธ์มาครับ
ค่ะขอบคุณบริษัท M150 จำกัดผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะยาน้ำเสือ 11 ตัวค่ะยากระใสเส้นตราเสือตาหัวเสือนะคะลูกหมากรถยนต์ตอง1ที่1ของลูกหมากรถยนต์โดยคุณปณวัฒนกิจเจริญวงศ์ค่ะ ซิกเนเจอร์ไทยแลนด์นะคะมหาชัยวิลล่าโดยคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาพร้อมทั้งโรงแรม13เหรียญค่ะโดยคุณสมชายนิติวนกุลค่ะ
ขอบคุณพี่สมชายนิติวรรณกุลครับเจ้าของ13เหรียญพรุ่งนี้มีนัดกันนะครับ ที่13เหรียญค่ายพระราม9นะครับไปดูผลงานของแสงมณีซ้อมโชว์ดีหรือไม่ดี
ครับ ใส่กันเลย เหลิมพลเดินต่อยัดมา ดูครับแต่ว่าทางด้านจาซีนี่เขามีแหม่กาดนี่ขยับหลอกนะครับ เจ้าเอ็มไม่สนครับเดินทิ้งหมัดทิ้งบอมอย่างเดียว โอ้โห แม่
โอ้คุณสัญชัยชั่งน้ำหนักนี่เมื่อวานนะครับแต่ว่าวันนี้ฟื้นขึ้นพองตัวขึ้นครับ จะหล่นหรือไม่หล่น 3,000 บาทเชงเชงครับคุณอมรินทร์เสือ11ตัวนะห้างเชิดชัยอีก 3,000 บาทแม่เลี้ยง โดนไม่โดน
เย็นตานะครับ
แม่เลี้ยงเย็นตาอ้าวโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อ้าวอ้าว ยังไงฮะ
ยางกันฟันหลุดสิ
โอ้โห
ระบบหายใจติดขัดแล้วล้างก่อนอาจารย์ณรงค์ล้างก่อน ต้องรีบล้างครับ
อ้าวเจ้าเอ็มนะครับ
ยังไหวอยู่นะครับแม่พี่เลี้ยงว่าไงครับ กรรมการนั้นให้ล้างเรื่องยางกันฟันก่อนนะครับ
อ้าวลุยต่อแล้วเจ้าเอ็ม แม่เลี้ยงเยตาตุวงอีก 5,000 วินัยฮัทแบร์อีก 5,000 คุณฤทธิ์สิงห์มังชา10,000 บาท
แม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่อันตรายครับเราสั้นกว่าครับ
โอ้โห
ไปแลกอย่างนี้นี่อันตรายครับแม่ล็อกคอไว้ครับโอ้ จาซิกเล่นเหนียวคอดีไม่ตีเข่านะครับ มวยสากลอาชีพนี่ตีเข่าไม่ได้โน้มคออย่างนี้ผิดกติกาครับ
โอ้โหเจ้าเอ็ม ติดเครื่องแล้วครับ ลำตัว ลำตัว แม่
เริ่มจะคุมเกมได้ครับเจ้าเอ็มจาซิกเองเริ่มจะ
เริ่มอ่อนแล้ว
แม่เริ่มจะหลวมแล้วนะครับ โดนไปหลากหลายเหลือเกินทั้งบนทั้งล่างปิดล่างโดนบนครับปิดบนเดินล่างงัดขึ้นมางัดขึ้นมา
โอ้โห ดูครับรอจังหวะ แม่ยังโยกไปโยกมาอยู่ครับจาซี
มาอีกแล้ว เมื่อสักครู่นั้นก่อนหน้านั้นเป็นเลือดบราซิลตอนนี้เป็นเลือดอิหร่านครับโดนเข้าไปโพรงจมูกทะลักอีกแล้ว
เจ้าเอ็มประเคนของหนักอย่างเดียว
เหนื่อยเหมือนกันนะคุณสัญชัยไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะฮะต่อยชาวบ้านเขาเหนื่อยนะเจ้าเอ็มน่ะ ทำท่าจะผ่อนเหมือนกันครับแม่ตัวใหญ่จริงๆครับ โอ้โหสีภรรยาที่บ้านไม่ใหญ่เท่านี้นะครับ
โอ้
เจอจาซิกเข้าไปนี่ใหญ่จริงๆวันนี้ อ้าวครับ